หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อไบโอค่ะ
อะตอมมี่ เพชรค่ะ หนูดีค่ะ ข้าวสุกค่ะ ไอติมค่ะนานะค่ะ
หนูล่ะคะ
หนูชื่อฟาค่ะ ผมชื่อพัดค่ะ ผมชื่อข้าวกล้องครับ
พวกน้องๆเคยไปงานแรลลี่กันไหมคะ
เคยไปค่ะ เคยค่ะ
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 งานแรลลี่สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ สนุกค่ะ สนุกค่ะ
พี่อยากทราบว่างานแรลลี่เนี่ยมีอะไรดีบ้างคะ
มีกิจกรรมให้เล่น มีการแสดง แล้วก็มีจับฉลากค่ะ
เล่นเกมแข่งกับเพื่อนค่ะ หนู หนูได้ไปว่ายน้ำค่ะ
หนูได้ของรางวัลมาบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ของรางวัลอะไรคะ
หนูได้ตุ๊กตาหมีมา
หนูได้ตู้เย็นกับตั๋วฟรีไปเวียดนามค่ะ
ตั๋วฟรีไปเวียดนาม
ผมได้ขนมครับ
หนูได้อะไรคะ
ผมได้ขนมครับ หนูได้กระเป๋าเงินกลับมาค่ะ
ถ้าได้ไปอีกปีนี้อยากไปอีกไหมคะ
อยากค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
ชอบงานเลี้ยงตอนเย็นค่ะ
มาเล่นตอนเย็นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีความเขาเรียกว่าสีสันมากมายค่ะ
อีกจะไปกันอีกไหมคะ
ไปอีกค่ะ
ไปอีกแน่นอนค่ะ
แล้วปีนี้ไปกันไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกวนค่ะ
เกวนเคยไปงานแรลลี่ของโรงเรียนไหมคะ
โห ไม่เคยไปเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้จะไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าปีนี้ครบ ร้อยยี่สิบ ปีน่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนุก
คุณครูช่วยแนะนำตัวกันหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะครูชื่อครูพัชราภาเกิดโภคทรัพย์นะคะ หรือว่าที่เด็กๆเรียกกันว่าครูเพชร
ครูชื่อสุพิลาดาวเรืองค่ะ
คุณครูก็เป็นนักเรียนเก่าของโรงเรียนราชินีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูอยู่รุ่นอะไรคะ
คุณครูเป็นราชินีรุ่น หนึ่งร้อย ค่ะ
ราชินีรุ่น เก้าสิบแปด ค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณครูไปงานแรลลี่ทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ไปทุกปีค่ะ ไม่เคยพลาดเลย
แล้วปีนี้คุณครูไปอีกไหมคะ
บอกเลยว่าก็ไม่พลาดอีกแน่นอนค่ะ
แล้วปีนี้มีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างคะ
แน่นอนค่ะ กิจกรรมพิเศษของเราในทุกๆปีเนี่ยจริงๆก็เรียกว่าพิเศษทุกปีอยู่แล้วนะคะ แต่ปีนี้ก็จะมีความเข้มข้นของเนื้อเนื้องานมากขึ้น เพราะว่าเนื่องจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยครบ ร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นความพิเศษจะต้องมีมากขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งอุ๊บไม่บอกดีกว่านะคะ ว่ามันจะมีอะไรอีกนะคะ แต่สิ่งที่พิเศษแน่ๆสำหรับปีนี้นะคะ คือของรางวัลที่ชิ้นใหญ่โตมโหฬารมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายชิ้นมากขึ้น เหมือนจะได้ยินมาว่าจากพี่ๆสมาคมเนี่ยว่ามีตุ๊กตาลาบูบูตัวใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งมีมูลค่าณตอนนี้เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ ห้าพัน ถึง เก้าพัน นะคะ ไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะคะ
มีรางวัลที่พักนะคะ แล้วก็มี gift voucher หลายที่เลยนะคะ อันนี้ต้องมาติดตามชมกันในงานค่ะ
ปีนี้พี่มหกไปงานแรลลี่กันไหมคะ
ไปค่ะ
ไปแน่นอนค่ะ
ไปค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ไหมคะ
ก็อยากฝากบอกถึงพี่ๆศิษย์เก่าทุกๆคน น้องๆนักเรียนราชินีแล้วก็ผู้ปกครองไปร่วมเก็บความทรงจำในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ
คุณครูช่วยฝากอะไรถึงคนที่ยังไม่เคยไปงานแรลลี่หน่อยได้ไหมคะ
อย่างที่บอกก็คือปีนี้เป็นปีที่พิเศษที่มันเป็นงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นความสนุกเนี่ยมันต้องมีมากขึ้นแน่นอน แล้วก็มีกิจกรรมที่อุบไว้นะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนไม่ควรพลาดแน่นอนค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนอกจากของรางวัลแล้วเนี่ยความสนุกในกิจกรรมใน งานแรลลี่ในปีนี้เนี่ย มันแน่นอนค่ะ confirm
แล้วพบกันที่งานแรลลี่นะ